เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะครับพี่น้องไปชม ไปหาชมครับช่างชมนะชมครับ ได้ข่าวว่า ทำตู้ใหม่นะฮะทำตู้สูตรอะไรไม่รู้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆ เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะฮะวันนี้พาเพื่อนๆไปชมนะครับผม ไปบ้านช่างชมนะครับ ไปดูว่าแกจะ ได้ทำตู้ เสียงกลางนะฮะ ก็ดูในเฟซ เหมือนจะเป็นเสียงกลางนะครับผม คลิปนี้ พาไปดูกันนะฮะ ว่าแกทำกี่ตัวกี่ใบนะครับ อีกนิดหนึ่งก็ถึง สวยจัง สด เดี๋ยวพาไปชมช่างชมนะครับไปดูช่างชมฮะได้ข่าวว่าทำ ตู้เสียงกลางนะครับใช่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปพูดกับแกสักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ กำลังทำอะไรอยู่ครับตู้แบบไหนนะฮะ
ทำตู้วันนี้
เป็นตู้แบบไหนนะครับ
ตู้เสียงกลาง
เสียงกลาง โอ้ สุดยอด อันนี้ดอกกี่นิ้วครับ15ใช่ไหมครับ เอาช่างจะไปไหนจะ รีวิวสักหน่อยนะ
ดูรถ
เอาดูรถดีนะเอาจัดไป
มาลองซื้อมา
ก็มาคุยต่อนะครับเมื่อกี้ช่างมีธุระนิดนึงนะครับผม ทำกี่ใบครับช่าง
ใบเดียว
ใบเดียวใบเดียวเขาเรียกว่าสูตรอะไรเนาะนี่ เรียกว่าสูตรอะไรครับ
เสียงกลางสุดอะไรหรอก
อ๋อ นี่ไปดูตัวอย่างนะครับ นี่นะฮะ ตัวอย่างครับผม1x2นะครับ อันนี้เป็นเสียงแหลมนะครับผม ของ P Audio กับ MS ลำโพง ดอก15 นิ้ว แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรฮะ อยู่ข้างใน เจ้าของไม่อยู่นะครับเจ้าของไม่อยู่ อันนี้
PA
PA
PN 18โอ้ PN 15
ฮะ
PN
PM 15ดอก PM 15นะครับผม อันนี้ลูกน้องนะอีกท่านหนึ่ง แกไม่พูด <laughs> ไม่เป็นไร ช่างก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ของบ้านไหนนี่ บ้านทองวร ของใคร ของ เจ้าของเครื่องเสียงบรรจบซาวนะครับ เจ้านี้ยังไม่ได้ไปรีวิวนะครับ ก็งานช่วงนี้โควิดไม่ค่อยได้ออกงานนะฮะ แกน่าจะให้ช่างชม มาทำให้นะฮะ เอ๊ะดูเหมือน น่าจะ2 ใบนะไม่ใช่ทำใบเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวถามช่างอีกรอบหนึ่งนะฮะ ว่า จริงๆแล้วจะทำกี่ใบ อันนี้กระดานอัดอยู่ข้างล่างจะทำอีกนี่
ของพระของพระ
อ๋อของพระเอาทำใบเดียวนะ อ๋อหลบมุม แล้วทุกวันนี้ยังรับทำตู้อยู่ไหมเรื่อยๆเนาะ
ครับครับ
ก็มา ติดต่อให้แกทำได้นะครับ ทุกสูตรนะครับถ้ามีสูตรมาให้แกทำแกก็ทำ
ครับ
ตามใจครับตามใจ ตามใจเครื่องเสียงนะครับ ว่าจะเอาสูตรไหนนะฮะ ตอนนี้ช่างกำลังทำงานนะฮะ ติดต่อทำตู้ได้นะครับกับช่างชม หรือชมครับเข้ากับ Facebook ใช่ไหม ใช่ไหมเนาะ
ครับครับ
มีเบอร์โทรนะจำเบอร์โทร
ตัวอะไร
ติดต่อให้ทำตู้ทุกสูตร ถ้าไม่มีก็ไปเข้ากับ Facebook ของแกได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้น ในคลิปให้ พี่น้องเพื่อนๆได้ติดต่อ ทำตู้นะฮะ ช่างนี้ถนัดหลายอย่างนะครับไม่ใช่ทำเฉพาะตู้นะครับซ่อมเครื่องยนต์รถด้วยนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็มีซ่อมเครื่องยนต์ ซ่อมขยาย ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวรับงานช่วงนี้กำลังรับงานนะฮะช่วงโควิด ใช่ไหม
จักรยานก็รับ
ใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ
เอาจักรยานก็รับเอาหมดเลยนะครับเอาหมด
จักรยานก็รับ เอาหมดทุกอย่าง
<laughs> นี่นะฮะ จะได้ลงสีนะครับขัดแล้วก็ได้ลงสี ในว่าทำสองใบ แกให้ทำใบเดียว
ใบเดียว เหลือของพระสองใบ
อ๋อของพระสูตรนี้นะ ข้างหลัง
คือของจอย
อ๋อนี่ของพระ จะทำสูตรนี้นะครับสองใบ นี่คือตัวอย่างนะครับ แบบให้ช่างชมได้ทำนะครับผม ช่วงนี้ก็รีวิวทั่วไปนะครับ ไม่มีงานที่จะให้ลงนะครับ อันนี้ของ
มือเลย
ใคร
จบเนี่ย
อันนี้ของใคร
ตะเบินหรือจับเลย
ของตะเบิ้ม แกขายนี่ อ๋อ เดี๋ยวให้มาดูอีกใบนะครับ นะอีกใบ มาสูตรนี้ ปากโหลดนะครับตู้ปากโหลด
กลัวหมดละตรา
ช่างชมก็รับทำนะครับ ติดต่อได้ติดต่อแกได้นะครับ รับทำ ปากโหลดสุดปากโหลดก็ทำนะฮะ ถ้ามีแบบ ให้แกทำแกก็ ทำหมดนะฮะผม ช่วงนี้ ก็สนใจ ติดต่อแกได้นะครับกับ Facebook ช่างชมครับครับหรือชมครับนะครับ วันนี้ผมก็ได้มารีวิวให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับผม กันเองนะฮะราคาเป็นกันเองติดต่อสอบถามได้ เป็นของเครื่องเสียงของ พี่เบิ้มนะครับ อยู่บ้านพลวงนะฮะ สวายจีก ก็ยังไม่ได้เอาไปนะครับ3 ใบ ตรงนี้ได้ข่าวว่าจะเจาะอีกนะครับ ตรงนี้จะเจาะ น่าจะใส่เสียงแหลมหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ 2 คูณ 1นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ กับช่อง Winai Sutthi วันนี้ได้มา หาเยี่ยมเยือนของ ร้านของช่างชมนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะหาคลิป ที่ทางช่างชม ได้ลงเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม แบบนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ